มีราคาพิเศษไหม
ห้าร้อยใต้ต้นน้ำฉา
คือ นี่แหละครับ มันสำหรับช่างตัวจริงครับ ใช้งานหนักจริง Heavy Duty ครับผม เพราะว่ามันคือ ROWEL ZX Series ครับ
ก็ต้องบอกว่าเครื่องมือเนี่ยถือว่าแรงใช้ได้เลยครับ
ก็เป็นตัวใหม่ที่แรงมาก
เพราะว่ามันแรงแล้วมันก็ทนมาก
เอาอยู่ครับ ตอบโจทย์ครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะเพื่อนๆว่าจะมีเครื่องมือที่กล้ารับประกันได้นานสูงสุดถึง สาม ปี ไม่เท่านั้นนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยรับประกันนานสูงสุดถึง สอง ปีเลย คือวันนี้จะมีการเปิดตัวเครื่องมือช่าง ZX Series ของ Rowel นะคะ แต่เดี๋ยวในงานเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวฝนพาไปดูเราค่อยๆไล่เลียงไปทีละอันนะเพื่อนๆนะเรากำลังอยู่ที่บูธ Rowel ค่ะเพื่อนๆที่กำลังเปิดตัวเครื่องมือช่างรุ่น ZX Series ตัวนี้คือ สี่สิบ โวลต์แน่นอนว่าความอึดถึกทนมีแน่นอน มันจะมีอะไรคะเพื่อนๆสำหรับงานเครื่องมือช่างที่สามารถช่วยให้ผู้รับเหมาช่วยให้ช่างจบงานได้อย่างดี ก็ต้องบอกว่าอยากให้ลองดูตัวนี้ค่ะ ในส่วนของเครื่องมือช่างโรเวลนะคะ ไม่ใช่แค่ในส่วนของพวก power tool เท่านั้นนะคะ เครื่องตัดหญ้าก็มีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นเลื่อยโซ่ตัดกิ่งไม้ของโรเวลนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังจะมีในส่วนของเครื่องเชื่อม จะเห็นได้ว่าเครื่องเชื่อมของโรเวลนะคะเพื่อนๆ มีหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบให้ใช้งานเลยตั้งแต่เครื่องเล็กจนเครื่องใหญ่เลย เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงก็มีนะคะเพื่อนๆ แบรนด์สตั๊กเกอร์ภายใต้เครือเดียวกันของแบรนด์โรเวลเช่นกัน ในส่วนของเครื่องปั๊มน้ำทอร์กตัวนี้โรเวลก็จัดจำหน่ายเช่นกัน ก็ต้องบอกว่าน้ำเนี่ยแรงมากเลยนะคะ ที่สำคัญมันมีการรับประกันที่ยาวนานมากเพื่อนๆ มาดูตรงนี้ค่ะ อย่างตัวนี้ค่ะ ปั๊มน้ำอัตโนมัติ Smart Series นะคะ ตัวนี้รับประกันมอเตอร์นานถึง สิบ ปีค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นซื้อครั้งเดียวใช้ยาวๆ ใช้นานๆ เอาให้คุ้มค่าคุ้มราคาตั้งแต่ซื้อครั้งแรกไปเลย ความแรงของน้ำเพื่อนๆดูนะ นี่คือความแรงของน้ำนะ ปั๊มน้ำที่ดีน้ำต้องแรงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็การรับประกันหลังการขายก็ต้องดีด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะซื้อปั๊มน้ำสักเครื่องหนึ่งก็ลองมาดูของจริงกันก่อนค่ะ ทอร์กตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจ ภายใต้แบรนด์ของโรเวลทำออกมาได้ดีแน่นอน
คือ นี่แหละครับ มันสำหรับช่างตัวจริงครับ ใช้งานหนักจริง Heavy Duty ครับผม เพราะว่ามันคือ ROWEL ZX Series ครับ
ช่วงเพื่อนว่างนะคะ เราก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เปิดตัว ZX Series ที่โรเวลวันนี้
ครับผม ก็ต้องบอกว่าเครื่องมือเนี่ยถือว่าแรงใช้ได้เลยครับ เพราะว่าเป็นตัวที่เขาทำมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับช่างมืออาชีพหรือว่าใช้งานหนักอะไรเงี้ยครับ
ที่เขาบอกว่าเครื่องมือดีมีชัยไปกว่าครึ่งเนี่ยในมุมของช่างจริงไหม
อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงครับ เครื่องมือดีมีชัยไปกว่าครึ่งอย่างแน่นอน
อ่า
คือหนึ่งเนี่ยมันทำให้เราทำงานได้ง่ายแล้วก็จบงานได้เร็ว แล้วก็อย่างมันทำให้เราสามารถทำงานที่ยากๆให้ง่ายได้ด้วย
อ่า อ่าเป็นยังไงบ้างวันนี้เจอตัว
นมหูใหญ่มากเลย
<laughs>
<laughs> ใช่อ๋อไม่ใช่เหรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออะไร ก็เป็นตัวใหม่ที่แรงมาก ลองจับดูแล้ว โอ้แรงจริงโคตรแรง
การรับประกันแบตเตอรี่ถึงสองปีนี่คิดว่าคุ้มไหมกับการซื้อหนึ่งครั้ง
คุ้มครับผมคุ้มคุ้มคุ้มรับรับรับประกันสินค้าเขาเลยอ่ะ
อืมอ่าลุงเป็นยังไงวันนี้ เปิดตัว ZX Series
ดีดีสนุกดี
สนุกดี
ครับ
มีราคาพิเศษไหม
มีครับ
ยังไงดี
ห้าร้อยใต้ต้นน้ำฉา
<laughs> ใต้ต้นแจมจ๋าห้าร้อยใครสนใจนะคะทักลุงได้ห้าร้อยใต้ต้นแจมจ๋าเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ค่ะ อ๋อตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ได้ทดลองมันแรงจริง ๆทั้งสว่านแล้วก็บล็อก
อืม
ก็เพิ่งเคยใช้ตัว สี่สิบ โวลต์ของโรเวลที่นี่ครั้งแรกเลยค่ะ รู้สึกว่าไม่ต้องออกแรงเลย ถ้าเป็น
โอ้
ยี่สิบ โวลต์คือเราต้องต้องกดบ้างต้องใช้แรงเรา แต่ถ้าเป็น สี่สิบ โวลต์นี่ประคองอย่างเดียว
ประคองอย่างเดียวให้เครื่องทำงาน
ใช่ค่ะ แค่เจาะปูนเมื่อกี้ประคองอย่างเดียว เพราะว่ามันแรงแล้วมันก็ทนมาก คุ้มมากประกันก็นานแล้วก็มันตอบโจทย์จบงานได้
เป็นยังไงบ้างคะ ได้ลองบ้างหรือยัง
อ่ะลองลองครับ แรงดีแรงแรงจริงตอบโจทย์ครับเพื่อความแรงอย่างงานหนักๆอย่างพวกงานปูนอย่างเงี้ยเราต้องสกัดอะไรเงี้ยถ้าเกิดเจอโรตารี่ของอ่าตัว
อืม
Rowel สี่สิบ โวลต์เนี่ย X Z X Series เนี่ยเอาอยู่ครับ บอกได้เลยว่าเอาอยู่จริงๆ
อืม สออินกวินเทศนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาที่งาน
ก็อยู่ที่บูธโรเวลครับผมครับ
ได้ลองหรือยังวันนี้
ได้ลองแล้วครับผม
เป็นยังไงบ้าง
หลักๆเลยนะครับที่ผมใช้เนี่ยคือในสินค้าตัวใหม่เนี่ย สี่สิบ โวลต์เนี่ยก็รูปร่างหน้าตาสีสันน่าใช้เหมือนเดิม และที่เข้ามาอีกอย่างก็คือเรื่องของความแรงก็คือใช้ทนใช้นานครับผมแบตก้อนเดียวเนี่ยเราสามารถเอาเข้าไปทำงานสวน หรือว่าออกงานนอกสถานที่เนี่ยได้ดีเลยครับ
ผู้หญิงทำไม้นะคะ วันนี้มาเปิดตัว ZX Series สี่สิบ โวลต์ของ Rowel เป็นยังไงบ้าง
ลองใช้แล้วก็อึดดีนะคะ ทนดีแล้วก็แรงเสถียรดี รู้สึกชอบนะ รู้สึกว่ามันแบบสู้มือดีอะเหมือนเหมือนว่าปกติเราเคยใช้แบบ ยี่สิบ โวลต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันอันนี้มันแรงจริง
แสดงว่ามันแรงขึ้นมันอึดขึ้น
ใช่แรงขึ้นใช่ค่ะ
อึดถึกทนเลย
ใช่ประมาณนั้น
คิดว่าจะเอามาใช้กับงานไม้เราได้ยังไงบ้าง
มันน่าจะช่วยตอบตอบโจทย์เรื่องความแรงละหนึ่งแล้วก็ทำให้แบบเราทำงานเร็วขึ้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่
อืมอ่า วันนี้งานโรเวลเป็นยังไงบ้างคะช่างเดีย
ได้ลองของจริงครับ
คิดว่ามันจะช่วยงานช่างอลูมิเนียมได้ไหม
ช่วยได้ไง อย่างน้อยช่วยไม่ให้ทะเลาะกัน
<laughs> เดี๋ยว
เรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราเราเคยเหตุการณ์ เราเสียบปลั๊กแล้วเราก็ชาร์จแบตอยู่
เออ
อ่ะพอแบตเราหมดเราจะไปเปลี่ยน มันมีช่างอื่นมาถอดปลั๊กเรา
อ่า แล้วมันทำให้ทะเลาะกันยังไง
ทะเลาะสิก็เราก็ต้องหาตัวคนมาถอดปลั๊กเรา อ่าจริง ๆ หน้างานไซต์งานเนี่ยมันจะมีมีปลั๊กจำกัด
อ่า
อ่า แล้วเราก็แย่งกันหลายช่าง
ใครวะ
ใช่
ช่างไฟ ช่างฝ้า ช่างสีประตูหน้าต่างใช่ไหม
วันนั้นลุมพร้อมกันเลย
เออ
อ่า
ZX Series นี่ตอบโจทย์แน่นอน
ตอบโจทย์ครับ
เจ้าพลประปาไฟฟ้าอ่าตัวแบตเตอรี่
ใช่ครับพี่ครับ
สี่สิบ โวลต์ช่วยงานช่างได้ไงบ้าง
โอ้ต้องบอกว่าช่วยได้เยอะครับพี่ฝนก็คือว่าตัวผมเองเนี่ยใช้ Rowel อยู่แล้วครับพี่ฝนที่เป็นไฟฉายที่แบบตั้งพื้นนะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
ซึ่งผมอ่ะถ้าใครดูคลิปผมเนี่ยจะสังเกตได้ว่าผมเองอ่ะทำงานแบบตั้งแต่เช้าจนจบค่ำอ่ะก็คือจบภายในวันฮะทีนี้ปรากฏว่ามันกลับกลายเป็นว่าแสงสว่างมันไม่พอ
อืม
แต่พอโรเวลออกตัวไฟฉายนี้ขึ้นมาฮะทำให้ผมทำงานแบบสว่างเลย
อืม อืม
ได้ได้ตลอดยาวทั้งคืนเลยฮะจบงานได้ภายในวันเลย ยิ่งตอนนี้เขาออกแบตเตอรี่ตัวใหม่ ZX Series มาเนี่ยโอ้โห คือต้องบอกว่าใช้งานยาวๆอะ
ได้ลองบ้างยัง
ได้ลองลองลองที่มีลองหมดเลย
ลองหมดเลย
ลองหมดแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
แรงเหลือๆเลยครับ แล้วก็เอิ่มเหมาะกับเหมาะกับงานหนักๆในอนาคตรองรับเครื่องมืองานหนักๆในอนาคตได้ดีเลย เช่นพวกโต๊ะเลื่อยหรือเครื่องมือเครื่องมือไร้สายที่แบบต้องใช้กำลังเยอะๆเลื่อยองศาอย่างเงี้ย
อืม
ตัวนี้มีอนาคตแน่นอนใช่
คิดว่าตัว ZX Series จะมาช่วยงานของพี่แบงค์ได้ยังไงบ้าง
ได้อย่างแน่นอนครับพี่อย่างน้อยๆเนี่ยผมเอาแบตไปก้อนเดียวเนี่ยเอ่อใช้เครื่องมือหนักๆอาจจะเอาอยู่เลยไม่ต้องมีแบตหลายๆก้อนอะไรเงี้ยครับ
อืม เอ่อคิดว่าเครื่องมือ ZX Series เนี่ยจะมาช่วยเกี่ยวกับงานช่างไม้เราได้ยังไงบ้าง
อ่ะอย่างแรกเลยคือมันจะใช้ได้นานปกติแบตเตอรี่อะทุกคนมันเป็นปกตินะว่า
อืม
คือเราเริ่มต้นมาจากเครื่องมือที่มันเป็นมีสาย อืมแล้วถ้าเราเปลี่ยนมาใช้ไร้สายมันสะดวกก็จริงแต่สุดท้ายสำหรับช่างมืออาชีพอะแบตมันก็ยังเป็นปัญหา
ใช่
ว่าต้องเสียบเข้าถอดออกจะใช้ได้นานหรือเปล่าอะถ้ามันมาเป็น สี่สิบ โวลต์ X Series อย่างเงี้ยมันจะใช้ได้นานๆใช้ได้นาน
อืม แรงใช้ได้นานขึ้นอ่าแล้วก็รับประกันเนี่ยก็เขาบอกว่ารับประกันนานถึง
ใช่
สอง ปีคิดว่า
ใช่ อันนี้
คุ้มไหม
คุ้มคุ้มมากเลยดีกว่า
พี่ตั้มเป็นช่างแอร์ที่สุราษฎร์ธานีทักพี่ตั้มได้นะคะ
ได้ครับ
วันถามพี่ตั้มนิดนึงได้ลองได้จับบ้างยัง
สุดยอดมาก
เป็นยังไง
เนื้อวัสดุเนี่ยตกไม่แตกแน่นอนครับ
ตกไม่แตก
รับประกันตกไม่แตกแน่นอน
สี่สิบ โวลต์เนี่ยมันจะเข้ามามีบทบาทในในงานของช่างแอร์ยังไงบ้างคะ
ก็คือแบตเตอรี่มันสองแอมป์แต่มันคูณสองเป็นสี่ สี่แอมป์
อืม
แรงแน่นอนครับ
แสดงว่าเวลาปัญหาที่ช่างมักไปเจอเนี่ยเอ่อพกแบตเตอรี่ไปก้อนหนึ่งอ่ะบางทีมันไม่จบ
ไม่จบครับ
อ่ามันต้องพกไปหลาย ๆ ก้อน
ใช่ครับ
แล้วมันก็ต้องรอเสียบรอชาร์จใช่ไหม
ใช่ใช่
แสดงว่าตัวนี้เนี่ยคิดว่าจะช่วยได้
ระยะเวลาการใช้งานนานกว่าเดิมแน่นอนครับ
ความแรงเป็นยังไงความแรง
แรงมาก
อย่างที่ฝนเคยพาเพื่อนๆไปดูนะคะ โรงงานของโรเวลนะคะ มีแผนกซ่อมแผนก คิว ซี ที่สามารถที่จะ support ในเรื่องของการซ่อมการบริการหลังการขายรวมไปถึงการ คิว ซี ก่อนส่งถึงมือลูกค้าได้ทุกแผนกครบครันมากๆ ด้วยสต็อกที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะคะ ที่ฝนพาเพื่อนๆไปดูก็ต้องยอมรับว่าปีนี้โรเวลพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ ทั้งในเรื่องของระบบหลังบ้าน แล้วก็ในเรื่องของระบบหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะลองจับของจริงที่เขาว่ามันแรงมันใช้ได้นานมันจริงหรือเปล่า ให้มาที่งานนี้ค่ะ งานไทยวัสดุ เอ็กซ์ บี เอ็น บี Home ที่ Impact เมืองทองธานี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ คลิปนี้ฝนต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ